ผมเชื่อว่าเด็กผู้ชายทุกคนเนี่ยฮะรักรถมันเหมือนเป็น boy toy นะ บางคนอาจจะรักการแต่งรถ บางคนอาจจะชอบการ modify หรือสภาพเดิมๆก็แล้วแต่นะครับ เป็นส่วนตัวผมเนี่ย ผมชอบรถที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพสูงๆ performance ที่ดี วันนี้เราขับรถคันนี้ เรารู้สึกว่ามันแรง พรุ่งนี้เราขับไปมันจะช้าลง มะรืนนี้ขับไปมันจะช้าลงอีกเพราะแรง G ในตัวเราอะเราจะชินกับมัน สมัยก่อนเนี่ยเราเริ่มจากว่าเราอยากได้รถ Evolution เจ็ด คันหนึ่งเราก็เดินไปดูตามอู่ต่างๆ มันก็ไม่สวยถูกใจอะจากนั้นก็เลยทำเอง ผมกับน้องชายประกอบกันเองน็อตทุกตัวนี่ขันกันเองหมดเลย เราจะได้รู้จักมันว่าเป็นยังไง ผมเชื่อว่าอะไรที่เราชอบต่อให้ไม่ได้เรียนมา เราจะสนใจมันมากกว่าเรียน พอชอบแล้วมันก็ศึกษามากขึ้นมากขึ้น ถามฝรั่งบ้าง ขึ้นเว็บบอร์ดถามเมืองนอกบ้าง ถาม dealer บ้าง ผมสนใจซื้อชิ้นนี้ครับ ขอ manual ในการติดตั้งด้วยนะครับ และมีเหตุผลอะไร หลังจากนั้นน่ะพอเราเป็น dealer แล้วเราซื้อขายเขาอะมันจะมีคำตอบมาให้เรื่อยๆเลย เพราะเหตุนี้เพราะแบบนี้แล้วเราก็ลองดูเลยว่าน็อตเบอร์นี้มีความสำคัญไงทำไมต้องใช้จุดนี้จุดนี้ไม่ใช่อะไรก็ได้ พยายามทำให้มันเป็นรอยน้อยที่สุดใช้เครื่องมือที่ดีที่สุดขึ้นไปเห็นเลย original เป็นยังไง ถ่ายรูปเก็บไว้มี manual workshop เลยนะไขกี่ปอนด์รุ่นนี้ adapt กับรุ่นนี้ได้ เอ็ม เอ็กซ์ ห้า กับ Toyota Crown ใช้เกียร์อันเดียวกัน มันก็สอนเราเป็นข้อมูลเทคนิคมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนตอนนี้เรามี consult เป็นวิศวกร engineering ฝั่งญี่ปุ่นกับฝั่งอเมริกาสองฝั่ง เริ่มมี volume ขึ้น volume ขึ้น volume ขึ้นโตขึ้นมาเรื่อยๆ จนเป็น dealer ประจำประเทศไทย แบรนด์นี้แบรนด์นี้แบรนด์นี้ แล้วก็จะมีข้อมูลแลกเปลี่ยนกันตลอด บนถนนเนี่ยต้องการ torque ที่ศูนย์ถึงร้อยเร็วๆเร็วๆเร็วแต่ในสนามต้องการอีกแบบนึงทน แรง performance ต้องพร้อม เวลาเราไปวัดกันในสนามเนี่ยมีกติกาพร้อมอะไรพร้อม มันก็เหมือนเราแข่งกีฬาครับต่างคนต่างเอาเทคนิคมาใช้จะทำยังไงให้มันแรงขึ้นมาอีก ขับเกาะถนนขึ้นมาอีก ได้ดีขึ้นกว่าเดิมอีก พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สนุกไปเรื่อยๆด้วยกันอย่างนั้นนะครับ คือมันไม่ใช่รถอย่างเดียว ทีมต้องพร้อมต้องรวมใจกันให้ได้ ทุกอย่างมันจะต้องพร้อมสมบูรณ์ทั้งหมดเป็นสปอร์ตอย่างหนึ่งที่สนุกแล้วก็เจ็บอยู่แล้วเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งกระเป๋า เจ็บใจมีสิ ขับออกไปแข่งปื๊ดยังไม่ทันหมด race เลย รถขับไม่ได้ เจ็บใจไหมเจ็บใจแบรนด์ในโลกนี้เยอะมาก เราจะเลือกใช้แบรนด์ที่เราไว้วางใจ หรือ แบรนด์ที่เรา test และเคยใช้มาก่อน น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวทั้งหมด ทนได้กับตรงนี้เฮ้ยเราก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับรถเราโช้ค Öhlins น้ำมัน Repsol เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นประเด็นว่าของที่ร้านเราทั้งหมดอ่ะเราจะ test ทั้งหมด ถ้า test แล้วไม่ผ่านจะไม่ขาย เพราะ ต่างคนต่างรักรถเราต้องเห็นใจกัน ไม่มีใครอยากได้ของที่แบบว่าไม่ดีไปใส่รถตัวเองหรอก เราไปฟังการตลาดอย่างเดียวก็ไม่ได้ ผมก็จะตอบทันทีว่าอันนี้ครับดี เพราะผม test แล้ว ผมใช้แล้ว และก็ใช้จริง Repsol เข้ามาในชีวิตได้ไง คือด้วยความที่เราอ่ะไปแข่ง รถที่แข่งบุรีรัมย์ได้เกิน สิบ หรือ สิบสี่ รอบขึ้นไปอ่ะปัญหาที่เกิดคือน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเบรกมันจะร้อนเกิน ถ้าอันไหนดีจริง มันถึงจะอยู่ได้ ก่อนวันแข่งเขาจะมีวันให้เราซ้อม เราก็จะถ่ายแล้ววิ่ง แล้วก็มีเกจวัดในรถเลย แรงดันตกไหม อุณหภูมิขึ้นแล้วอ่ะลงไหม คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าน้ำมันเครื่องที่ดีเนี่ย อุณหภูมิต่ำๆผิดนะฮะ มันจะต้องขึ้นแล้วระบายเร็ว คือฟืบฟืบให้เห็นเลยว่าลง ถ้ามันดึงความร้อนไม่ออกและต่ำๆอันนั้นนะเครื่องพัง เพราะความร้อนไปสะสมที่อื่น กว่าจะรู้ กว่าจะได้มาเป็น Repsol เนี่ย ก็เจ็บมาหลายยี่ห้อเยอะ ตอนนี้เราก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่แบรนด์ในร้านเราที่ขาย เพราะว่าเราตอบลูกค้าเต็มปากเลยครับว่าผม test แล้ว แล้วก็ใช้แล้วผ่าน ถ้ามันใช้สนามแข่งผ่าน รถบ้านนี่เหลือ เพียงพอ protect ได้พอ แน่นอน แรงม้า หกเจ็ดร้อย ม้าที่มันวิ่งตลอดครึ่งชั่วโมงอะ รถบ้านนี่สบายถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามัน test ผ่านที่สนาม รถบ้านเนี่ยเรื่องเล็กเลย แล้วเราจะตอบได้ว่า อืม ผม test แล้วนะครับ ผมเชื่อว่ารายการแข่งที่โหดที่สุดอะ น่าจะเป็นแรลลี่ดาก้าคุณแข่งในทะเลทราย น้ำมันเครื่องนี่ไม่ต้องพูดถึงอะร้อนมาก เฮ้ยทำไมแบรนด์นี้ชนะ แล้วมันชนะติดต่อกันมาเป็นหลาย ๆ ปีหลาย ๆ ปี มันต้องไม่ธรรมดา เราต้องพูดก่อนว่า Repsol เป็นบริษัทพลังงาน ไม่ใช่บริษัทน้ำมันเครื่องอย่างเดียว ก็จะต้องมี research ที่ใหญ่คุณภาพเขาก็เลยจะสูง เวลาเราถามอะไรไปอ่ะมักจะมี Data Sheet ตอบมาตลอด เรื่องความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ยเห็นเลยว่าน้อยลงมาก หล่อลื่นได้ดีแล้วก็น้อยลงมาก เสียงเครื่องยนต์เวลาเติมไปสังเกตดีๆนะฮะ จากที่ขับเข้ามาเนี่ยแล้วเราก็เติมเข้าไปเปลี่ยนยี่ห้อไปเลยนะฮะ เสียงเครื่องยนต์จะเงียบขึ้นเห็นเห็นเลยอ่าบางคันวาล์วที่ดังก็เงียบลง ลูกค้าที่ใช้เป็นครั้งแรกเปลี่ยนมาใช้ปุ๊บ เฮ้ย โอเคนะ ราคาก็โอเค ครั้งหน้าก็ขออันนี้เหมือนเดิม ของดีอ่ะเหมือนเรากินข้าวอ่ะ เคยละเฮ้ยอร่อยว่ะ มันก็ต้องรู้ละเฮ้ยมันเคยใช้แล้วดีอยู่ เขาก็อยากจะใช้ซ้ำ ของเรา Forever Shop เนี่ยคือเรา modify service ตั้งแต่รถธรรมดาซุปเปอร์คาร์ยันถึง performance ต่างๆ ขึ้นไป คนที่เข้ามา service แล้วก็ใช้ เขาจะ happy ก็ต่อเมื่อเขาขับรถเขาแล้วเขามีความสุข รถเขาจะต้องไม่มีปัญหาอะไร ต้องสนุกกับรถตัวเองได้เฮ้ยใช้แล้วขับเฮ้ยลื่นขึ้นเฮ้ยขับสนุกขึ้น happy กับของเล่นเขา ความสุขของคนทำรถ คือการได้เห็นคนที่ขับรถเนี่ยแล้วมีความสุขเราสุขมากกว่าเขา แล้วเราก็ต้องรู้ limit ด้วยว่าเฮ้ยพอแล้วแค่นี้นะอ่าถ้ามากกว่านี้คุณไม่ได้ใช้แล้วอ่าเกินไปก็ไม่ได้ใช้แล้ว เอาขับบนถนนแบบนี้ขับสนามแบบนี้พอ ทุกอย่างอะครับมันมีทางออกเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งหมด ไม่มีอะไรที่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเจอปัญหาเราต้องหาคำตอบให้ลูกค้าให้ได้ ทั้งหมดเนี่ยจะต้องเร็วแรง และต้อง safety นะฮะและต้องใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และต้องสนุกกับมันด้วย